ตำนานผีปอบ อสูรกายผู้หิวโหยในร่างมนุษย์ ผีปอบเป็นตำนานภูตผีที่เก่าแก่ และเป็นที่หวาดกลัวที่สุดในภาคอีสานและภาคเหนือของไทย บางครั้งเรียก ผีกะ หรือผีโพงในบางพื้นที่ ผีปอบไม่ได้เป็นเพียงแค่ผี แต่เป็นวิญญาณชั่วร้ายที่สิงสู่ในร่างของมนุษย์ และเป็นต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บ และความตายอย่างสยดสยอง จุดกำเนิดของปอบ ตำนานการเป็นปอบมีหลายทาง แต่ที่รู้จักกันดีมีสองแบบหลักคือ ตกวิชา การเรียนผิดครู เป็นที่มาที่พบได้บ่อยที่สุด เชื่อว่าเกิดจากคนที่ฝึกฝนวิชาอาคม หรือคุณไสย แต่ปฏิบัติตนไม่ถูกต้องตามคำสั่งของครู หรือกินครู ทำผิดข้อห้ามอย่างร้ายแรง ทำให้วิชาที่เรียนนั้นย้อนเข้าตัวและกลายร่างเป็นปอบ การสืบทอดทางสายเลือด เชื่อกันว่าปอบสามารถถูกถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกได้ โดยเฉพาะถ้าแม่ที่เป็นปอบไม่ได้ถ่ายวิชาให้กับคนอื่นก่อนตาย วิญญาณปอบก็จะสิงสู่ในลูกหลานแทน ลักษณะและการกระทำของปอบ ปอบไม่ได้ปรากฏเป็นรูปร่างของผีเสมอไป แต่จะใช้ชีวิตในร่างของคนปกติ เรียกว่า คนต้องปอบ หรือตัวปอบ ซึ่งยากที่จะสังเกต กลางวัน ตัวปอบใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ แต่จะมีนิสัยที่เปลี่ยนไป อาจมีอาการซึมเศร้า เก็บตัว หรือหงุดหงิดง่ายผิดปกติ กลางคืน หรือยามหิว วิญญาณปอบจะออกจากร่างเพื่อออกล่าเหยื่อ โดยมีเป้าหมายหลักคือ เครื่องใน การกินเหยื่อ ปอบจะเข้าสิงสัตว์เลี้ยงเช่น ควาย วัว หรือหมู แล้วกินเครื่องในจนหมด หรือหนักที่สุดคือเข้าสิงคน ปอบจะทำให้เหยื่อป่วยอย่างกระทันหัน หรือมีอาการคล้ายโรคประสาท ก่อนจะลงมือกินเครื่องในจากภายในร่างกาย ทำให้เหยื่อเสียชีวิตอย่างทรมาน ร่องรอย ร่างกายของเหยื่อที่ถูกปอบกิน จะมีลักษณะสำคัญคือ ท้องว่างเปล่า หรือมีรอยแผลเล็กๆ ที่เกิดจากการที่ปอบเข้าออกร่างเพื่อกินเครื่องใน การขับไล่และการทำลายปอบ เนื่องจากปอบสิงอยู่ในร่างมนุษย์ การกำจัดจึงทำได้ยากและซับซ้อน มักต้องพึ่งพาหมอผีหรือพ่อมดที่มีความชำนาญ การจับปอบ หมอผีจะใช้การร่ายคาถาเพื่อบังคับให้ปอบออกจากร่างของคนต้องปอบ และจับวิญญาณปอบนั้นบรรจุไว้ในหม้อดิน การทำลาย หม้อที่บรรจุปอบจะต้องถูกนำไปเผาไฟ หรือทิ้งลงน้ำลึกเพื่อทำลายวิญญาณปอบให้สิ้นซาก แต่หากวิญญาณปอบหลุดรอดไปได้ ก็จะไปสิงสู่คนอื่นในหมู่บ้านต่อไป ความเชื่อในปัจจุบัน แม้ในปัจจุบันความเชื่อเรื่องผีปอบจะลดลงไปมาก แต่ยังคงมีเรื่องราวการขับไล่ปอบปรากฏอยู่เป็นระยะในบางพื้นที่ ความเชื่อนี้ยังสะท้อนถึงความหวาดระแวงต่อคนแปลกหน้า หรือคนที่มีพฤติกรรมแตกต่างจากสังคมในอดีตอีกด้วยครับ ข้อห้ามและสาเหตุที่ทำให้กลายเป็นปอบ ในความเชื่อโบราณ การเป็นปอบคือการที่วิชาอาคมย้อนเข้าตัว หรือผีครูเข้าสิง เนื่องจากผู้เรียนไม่สามารถควบคุมวิชาได้ เพราะไปละเมิดข้อห้ามครู กฎที่อาจารย์ตั้งไว้ที่ร้ายแรงที่สุด ซึ่งมักเรียกกันว่า กินครู ข้อห้ามหลักที่ทำให้วิชาเสื่อมและกลายเป็นปอบ การผิดลูกผิดเมีย ผิดศีลกาเม ถือเป็นข้อห้ามที่ร้ายแรงที่สุด และพบได้บ่อยในตำนาน การประพฤติผิดในกาม จะทำให้พลังอำนาจทางจิตที่ใช้ควบคุมวิชาเสื่อมถอยทันที ทำให้วิญญาณชั่วร้าย หรือวิชาที่ร่ำเรียนเข้าสิงได้ การกินอาหารต้องห้าม ครูอาจตั้งข้อห้ามในการกินสัตว์บางชนิด เช่น สัตว์ที่ตายผิดธรรมชาติ หรืออาหารที่มีพิษบางอย่าง หากฝืนกิน จะทำให้วิชาอาคมมีโทษ และเกิดอาการหิวโหยแปลกๆในตัว การไม่เคารพครูบาอาจารย์ หากผู้เรียนลบหลู่หรือใช้คำพูดที่ไม่สุภาพกับอาจารย์ผู้สอนวิชาอาคม จะถือเป็นการดูหมิ่นครู ทำให้ครูบาอาจารย์ไม่คุ้มครอง และวิชาจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง การลองวิชาโดยไม่ได้รับอนุญาต การนำวิชาไปใช้อย่างไม่สมควร หรือใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ก่อนที่จะสำเร็จวิชาอย่างสมบูรณ์ จะเกิดอาการวิปลาสและถูกวิชาเข้าควบคุมจิตใจ จุดสำคัญ เมื่อวิชาอาคมย้อนเข้าตัว ผู้ถูกสิงจะมีสภาวะที่จิตอ่อนแอ ทำให้วิญญาณของปอบ ซึ่งเป็นวิญญาณที่หิวโหย และเคยทำผิดข้อห้ามมาก่อน เข้ามาควบคุมและกระตุ้นให้เกิดความอยากอาหารประเภทเครื่องในในตัวคนนั้น พิธีการขับไล่ปอบของหมอผี หมอธรรม การขับไล่ปอบไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะปอบมีความสามารถในการหลบซ่อน และต่อสู้ด้วยพลังอาคม ต้องอาศัยหมอผีหรือหมอธรรมผู้ชำนาญการ และมีพลังจิตแก่กล้า ขั้นตอนสำคัญในพิธี การเตรียมพื้นที่ ล้อมสายสิญจน์หมอผีจะใช้ด้ายสายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบพื้นที่ทำพิธี และมัดไว้ที่ข้อมือ ข้อเท้า หรือศีรษะของคนต้องปอบ เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณปอบหนีออกจากร่าง หรือเข้าโจมตีผู้ทำพิธี ภาชนะกักขัง เตรียมหม้อดินเผา หรือกระบอกไม้ไผ่ ที่ถูกลงอักขระและยันเอาไว้สำหรับใช้เป็นที่กักขังวิญญาณปอบ เปรียบเสมือนคุก หมอผีจะส่องดูด้วยพลังจิต หรือใช้พิธีจุดเทียนเสี่ยงทาย เพื่อยืนยันว่าบุคคลนั้นถูกปอบเข้าสิงจริง และระบุว่ามีปอบกี่ตน การบังคับและต่อสู้ด้วยอาคม หมอผีจะเริ่มไล่คาถาที่ทรงอานุภาพเพื่อบังคับให้ปอบเปิดเผยตัวตน และบอกว่ามันกินอะไรไปแล้วบ้าง ในขั้นตอนนี้ ตัวปอบ คนต้องปอบมักจะแสดงอาการดิ้นทุรนทุราย พูดจาหยาบคาย หรือร้องโหยหวนด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของตนเอง การทรมานปอบ หมอผีจะใช้คาถาและเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ เช่น หวาย ไม้เท้า มีดหมอ เพื่อกดดันและทรมานวิญญาณปอบที่อยู่ในร่าง จนกว่าปอบจะยอมจำนนและตกลงที่จะออกจากร่างไป การกักขังและการทำลาย การดูดปอบเข้าหม้อ เมื่อปอบยอมจำนน หมอผีจะสั่งให้วิญญาณปอบออกจากร่าง แล้วเข้าไปในหม้อดินที่เตรียมไว้ โดยหมอผีจะร่ายคาถากำกับปากหม้ออย่างรวดเร็ว ผนึกและทำลาย ทันทีที่ปอบเข้าไปในหม้อ หมอผีจะใช้ผ้ายันปิดปากหม้อ และใช้ขี้ผึ้งหรือชันโรงอุดไว้อย่างหนาแน่น นำไปทิ้ง เผา หม้อปอบที่ถูกผนึกแล้ว จะต้องถูกนำไปทิ้งในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว หรือนำไปเผาไฟจนหม้อแตกในที่ห่างไกลจากหมู่บ้าน ทันที เพื่อไม่ให้วิญญาณปอบหลุดลอดกลับมาหาเหยื่อรายใหม่ได้อีกต่อไป ข้อควรระวัง หากการทำลายหม้อปอบไม่สมบูรณ์ หรือมีใครไปเปิดหม้อออกก่อนที่จะทำลาย วิญญาณปอบก็จะกลับมาอาละวาด และจะยิ่งดุดันกว่าเดิม ขอขอบคุณสำหรับทุกการรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับ